คำนวณสถิติบอลด้วยระบบ เอ ไอ แม่นยำปลอดภัยไม่ต้องนั่งเฝ้า แอดไลน์เลยที่ แอท สโบโรบอท ศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ แอดไลน์แล้วก็อย่าลืมแจ้งนะครับว่ามาจากช่องชายผู้บ้าคลั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่แรดฟอร์ดมาแล้วแรดฟอร์ดพร้อมห้าสิ่งที่ได้เห็นแมนยูซ้อมช่วงพักเบรกทีมชาติ ส่องสนามซ้อมผีช่วงเบรก เปิดห้าประเด็นที่น่าสนใจนะครับจากที่ได้เห็นนักเตะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่ได้ไปรับใช้ทีมชาติลงซ้อมที่แคร์ริงตันโดยเฉพาะมาคัสแรชฟอร์ดที่พร้อม comeback แล้วนะครับฟิตสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับไม่ได้มีโปรแกรมลงแข่งขันในช่วงสุดสัปดาห์นี้เนื่องจากต้องหลีกทางกับโปรแกรมทีมชาติอย่างไรก็ตามนะครับนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่ได้ไปรับใช้ชาติยังคงลงซ้อมตามปกติ โดยการลงซ้อมของแข้งปีศาจแดงมีห้าประเด็นที่น่าสนใจดังนี้ หนึ่ง มาคัสแรชฟอร์ดใกล้ comeback ข่าวดีของกุนซือโอเลกุนนาร์โซชากุนซือชาวนอร์เวเจียนคือมาคัสแรชฟอร์ดก็น่าคนเก่งก็ไรกันมาลงสนามได้เต็มที่หลังจากลงซ้อมแบบเต็มที่ได้แล้วแรชฟอร์ดนะครับต้องฝืนลงเล่นมาเกือบตลอดทั้งฤดูกาลที่แล้วก่อนตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดบริเวณหัวไหล่ในทันทีที่เสร็จสิ้นภารกิจในศึกยูโร สองพันยี่สิบ กับนามทีมชาติอังกฤษโดยกองหน้าทีมชาติอังกฤษนะครับในวัย ยี่สิบสาม ปีเพิ่งลงเล่นนะครับในทีมสำรองซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านไล่อัดแบล็คเบิร์นโรเวอร์ สามศูนย์ ในเกมอุ่นเครื่องนะครับลงเล่นแล้วก็ทำประตูได้เลยนะครับสำหรับมาคัสแรชฟอร์ดนะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้พร้อมลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วนะฮะฉะนั้นในตำแหน่งนี้นะฮะก็จะมีการแข่งขันกันเกิดขึ้นนั่นก็คือจอร์แดนซันโชนะครับจะต้องแย่งตำแหน่งตัวจริงกับมาคัสแรชฟอร์ด ประเด็นที่สองลินเดเลิฟยังอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แม้จะมีชื่อติดทีมชาติสวีเดนในเกมคัพบอลโลกกับโคโซโวและกรีซแต่วิกตอร์ลินเดเลิฟปราการหลังจอมแกร่งก็ยังอยู่ซ้อมกับปีศาจแดงในเวลานี้ยังไม่ได้มีการยืนยันถึงสาเหตุที่ลินเดเลิฟยังไม่ได้ไปรายงานตัวกับทีมชาติสวีเดน ประเด็นที่สามฮามัดดิเยโลใกล้ฟิตฮามัดดิเยโลนะครับปีกดาวรุ่งในวัย สิบเก้า ปีบาดเจ็บต้นขาในช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาส่งผลให้การย้ายไปเล่นกับเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมแบบยืมตัวต้องล้มเลิกไปโดยปริยายเวลานี้ฮามัดดิเยโลลงซ้อมได้แล้วแต่ยังไม่ได้เต็มรูปแบบโดยเป็นการคาดการณ์กันว่าเจ้าตัวน่าจะกลับมาฟิตสมบูรณ์เต็มที่ในช่วงกลางเดือนตุลาคม ประเด็นที่สี่โกดาวรุ่งหวนร่วมซ้อมกับทีม นาธานบิชอปนะครับผู้รักษาประตูในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีโดนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งไปเล่นให้กับแมนฟิลด์ทาวน์ในลีกทูแบบยืมตัวและลงเล่นไปในลีกเกือบสิบเกมเสียไป สิบห้า ประตูซึ่งเก็บคลีนชีทได้นัดเดียวเท่านั้นบิชอปกลับมาร่วมซ้อมกับปีศาจแดงที่แคริงตันนะครับก่อนที่จะต้องกลับไปช่วยแมนฟิลด์ซึ่งเจอกับโอ๊ตแฮมแอตแลนติกในวันเสาร์นี้ ประเด็นที่ห้าดาวรุ่งหลายรายได้โอกาส จากการที่บรรดาแข้งตัวหลักหลายรายต้องเดินทางไปเล่นกับทีมชาติทำให้นักเตะดาวรุ่งได้โอกาสร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ไปด้วยนะครับทั้งอัลวาโร เฟอร์นันเดส โจ ฮูกิลส์ ชาลี วิลเลนส์ และบิยอนส์ ฮาร์ลีย์ก็ได้มาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่โดยเชื่อว่าประสบการณ์แบบนี้แหละจะเป็นประโยชน์ต่อนักเตะเหล่านี้นะครับ เห็นแล้วหนาวแทนโซชาโปรแกรมแมนยูสิบนัดหลังพักเบรกทีมชาติหนาวแทนโซชาเปิดโปรแกรมสิบนัดต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเห็นแล้วหนาวแทนโอเลกุนนาร์โซชาเลยนะครับเพราะมีเกมหนักๆเกมหินๆทั้งนั้นนะฮะโอเลกุนนาร์โซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นมาเป็นเต็งสามกุนซือพรีเมียร์ลีกคนต่อไปที่จะโดนไล่ออกหลังซิโก้มูยอสโดนวัตฟอร์ดเด้งเป็นรายแรกเมื่อวันอาทิตย์ที่สามตุลาคมที่ผ่านมาโดยกุนซือชาวนอร์วีเจียนไม่ชนะในลีกมาแล้วสองเกมติดต่อกันหลังเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดแพ้กับแอสตันวิลล่า ศูนย์หนึ่ง และเสมอกับเอเวอร์ตัน หนึ่งหนึ่ง ทำให้เตะไปนะครับเจ็ดนัดมีสิบสี่คะแนนรั้งอันดับที่สี่ของตารางคะแนนก่อนหยุดพักเบรกให้กับโปรแกรมทีมชาติโดยหลังจากผ่านเกมทีมชาติไปแล้วนั้นปีศาจแดงต้องเจอกับโปรแกรมสุดโหดถึงสิบนัด ไล่ตั้งแต่เจอเลสเตอร์ซิตี้ อตาลันตา ลิเวอร์พูล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ บียาร์เรอัล และเชลซี โดยโปรแกรมสิบนัดต่อไปนี้นะฮะของแมนเชสเตอร์หลังพักเบรกทีมชาตินะครับเรียกได้ว่าโอ้น่าสงสารแทนจริงๆ วันที่สิบหกตุลาคมนะครับออกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกวันที่ยี่สิบตุลาคม เล่นในบ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับอาตาลันตานะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมนะครับโดยเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นศึกแดงเดือดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีก วันที่สามสิบตุลาคมนะครับ ออกไปเยือนท็อตแนมสเปอร์นะครับโดยจะเป็นศึกพรีเมียร์ลีก วันที่สองพฤศจิกายน โดยจะออกไปเยือนสโมสรอตาลันตาจากอิตาลีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันที่หกพฤศจิกายนนะครับกลับมาเตะในศึกพรีเมียร์ลีกโดยจะเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นศึก ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับจะเป็นศึกดาร์บี้แมตช์ร่วมมือนะฮะนั่นก็คือเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นศึกพรีเมียร์ลีกวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนออกไปเยือนวัตฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนออกไปเยือนบียาร์เรอัลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และกลับมาเตะในวันที่ยี่สิบแปดซึ่งจะออกไปเยือนเชลซีนะฮะเป็นซุปเปอร์แมตช์อีกแล้วก็เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและปิดท้ายนะฮะในการเล่นในบ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในวันที่สามสิบพฤศจิกายนโดยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลซึ่งเป็นศึกพรีเมียร์ลีกนะครับโอ้ยโปรแกรมฮาริโหดจริงๆสิบนัดต่อไปนี้นะฮะก็เก้าอี้จะแข็งแรงหรือไม่นะฮะต้องดูสิบนัดนี้นะครับ ถ้าหากดูไปดูมาถ้าไม่ถึงสิบนัดเนี่ยอาจจะโดนไล่ออกตั้งแต่ห้านัดแรกที่ลงเล่นนะครับต้องเป็นกำลังใจให้กับโอเลกุนนาร์โซชาด้วยเลยกันนะครับ เห็นแล้วเวทนาฮามันเชงฟอร์มแมนยูยิ่งเล่นยิ่งแย่ อดีตกองกลางของหงแดงนะครับวิพากษ์วิจารณ์ผลงานของปีศาจแดงอย่างแรงถึงขนาดบอกว่าเห็นแล้วรู้สึกเวทนาเลยทีเดียว ดีมาฮามันนะครับอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลเปิดเผยเขารู้สึกเวทนาที่เห็นผลงานของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ปีศาจแดงโชว์ฟอร์มที่ยังน่าผิดหวังนะครับในหกเกมหลังสุดและเก็บชัยชนะไปเพียงแค่สองเกมเท่านั้นอย่างไรก็ดีพวกเขาก็ยังตามหลังเชลซีจ่าฝูงเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นหลังผ่านมาเจ็ดเกม เหตุผลเดียวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงอยู่ในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกและทำได้ดีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็คือคริสเตียโนโรนัลโดฮามันกล่าวผ่านสกายสปอร์ตผมไม่อยากรู้เลยนะครับว่าพวกเขาจะอยู่ตรงไหนถ้าไม่มีโรนัลโดและประตูของเขาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดที่เคยเป็นโรงละครแห่งความฝันตอนนี้มันน่าจะเป็นฝันร้ายเสียมากกว่าผลงานของพวกเขาในตอนนี้ช่างน่าเวทนามากๆพวกเขาเล่นฟุตบอลได้แย่จริงๆซานโชยังทำผลงานห่างไกลกับความคาดหวังของพวกเขาผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันพวกเขามีทั้งราฟาเอลวารานที่ผ่านประสบการณ์มากมายและคว้าแชมป์โลกพวกเขามีโรนัลโดที่รู้จักพรีเมียร์ลีกดีผมเคยคิดว่าพวกเขาน่ะจะต้องใช้เวลาปรับตัวกับทีมใหม่ไม่นานนะครับแต่ตอนนี้เห็นได้ชัดเจนว่ามันน่าเวทนาจริงๆกับการเล่นที่สเปะสปะไม่เป็นทีมเวิร์กและต่างคนต่างเล่นนะครับ ก็เป็นกูรูนะฮะตอนนี้ดีทมาฮามันก็ออกมาสับแหลกอีกแล้วนะครับผลงานห่วยนะฮะ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่เจ็ดตุลาคมนะครับ